สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอบทสนทนาภาษาอังกฤษในร้านอาหารที่ใช้บ่อยสุดๆกันค่ะ ในบทสนทนาจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ Good evening, madam. May I take your order? ฉันขอ take order ของคุณนะคะ
Yes, I would like to have pad Thai. ได้ค่ะ ฉันอยากที่จะทานผัดไทย
Yes, sure. Would you like some drink? ได้ค่ะ คุณต้องการดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ
Yes, can I have a bottle of Singha beer and a bottle of water, please? ดื่มค่ะ ฉันขอเบียร์สิงห์หนึ่งขวด และก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ
Yes, of course. Anything else? ได้ค่ะ แล้วต้องการรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
No, thank you. ไม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
You have ordered one pad Thai, one order of beer and one order of water. คุณได้สั่งผัดไทยหนึ่งที่ เบียร์สิงห์หนึ่งขวด และน้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะ
That's right. ถูกต้องค่ะ
Thank you. Your order will be ready soon. ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวออเดอร์ของคุณจะมาในเร็วๆนี้
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครมีบทสนทนาภาษาอังกฤษในร้านอาหารอื่นๆอีก ก็มาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ